ครับผมวันนี้ก็มาพบกับ ช่องใหม่นะครับผมเองครับบังนัสเลี้ยงปลากัดนะครับ เรื่องนี้เราจะมาดูปลากัดนะครับ ว่า ปลากัดของเราที่ไปจับมาวันนี้ว่า มันจะสู้ไหมครับ ไปจับมาตอนเช้านะครับ ของวันนี้นะครับ นี่ครับตอนแรกก็ตัวนี้เลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับ เป็น ปลากัดลูกทุ่งไหมครับตัวนี้ ก็จะมาเทียบกับอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็จับที่เดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับ ว่าปลาทั้งสองจะสู้ไหมนะครับ ไปดูว่าทั้งสองนี่สู้กันนะครับ นี่โอ้สีโคตรสวยเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชม โอ้ย สีแบบออกเขียวๆอะครับดำๆเขียวๆดำๆดู ฝั่งซ้ายนี่ก็สู้อยู่นะเอาเรื่องอยู่นะฝั่งขวานี่ก็คือแบบ สู้ตลอดเลย นี่ นี่คือเพิ่งมาจับมานะครับเพราะนี่คือ ใส่น้ำหมักใบหูกวางนะครับ นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราลองจะเอาตัวอื่นมาลองมาเทียบกันดูนะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวที่แบบ เลยลองมาเทียบดูนะครับ นี่ แต่ตัวนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะสองตัวนี้นะคือไปจับแถวบ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่จับนะครับ วันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ เดี๋ยวเราลองเอาตัวอื่นมาเทียบกับตัวฝั่งขวาดูนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้เก็บไป เดี๋ยวลองหาตัวอื่น เดี๋ยวลองดูกับตัวนี้โอ้ตัวนี้ดำเลยนะ คือน้ำใสนะครับตัวนี้ คือเพิ่งเปลี่ยนน้ำด้วย นี่ เห็นไหมเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ คือแบบโอ้ตัวนี้โคตรสู้อ่ะ ก็คือมันจะมีปลาที่ผมเพาะไว้นะตอนนี้ก็ได้ออกลูกเป็นตัวเล็กๆแล้วนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูนะ โอ้ดูสองตัวนี้นะครับ โคตรสู้อ่ะ ดูดิ คือแบบ กัดกันได้อ่ะสองตัวนี้อ่ะ คือจับที่เดียวมาเลยจับกันที่เดียวเลยครับ แหล่งเดียวกันเลย นี่ ใครสนใจปลากัดก็ทักมาได้นะครับ สอบถามมาได้ครับผมรายละเอียดเดี๋ยวจะเขียนไว้ด้านล่างคลิปนะครับ นี่ครับ นี่นะลูกทุ่งเหมือนกันนะครับ ก็มันจะมีลูก70นะครับที่ได้มานะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับลูก70นะครับ เราจะเอาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ คือตอนนี้แบบสู้มากเลยสองตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะ แป๊บนึงนะครับ ขอเก็บก่อน ก็ ตัวนี้ นี่ครับลูก70ใหญ่เลยไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นไหมนะนี่คืออยู่เหนือน้ำ นี่ครับผมดำมิดเลยครับตัวนี้ ดำเลย เดี๋ยวลองดูว่า พอ เห็นกันเป็นยังไงดูโคตรนั้นเลยโคตรด้นอะแบบสุดจริงตัวนี้อะ เดี๋ยวตัวเล็กนี่ก็ไม่เบานะตัวเล็กเนี่ย ดู นี่นะครับ ก็สุดๆอยู่นะก็เอาเรื่องอยู่นะเดี๋ยวจะลองเอาตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งมาดูนะ ว่าแบบ ยังไงเดี๋ยวเก็บตัวเล็กก่อนนะครับ ขอเก็บตัวเล็กก่อน ก็เดี๋ยวเอาตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งมานะครับ นี่ คือแบบ สุดทั้งสองอ่ะ ดูดิ แบบสู้ทั้งสองเลยท่านผู้ชม เฮ้ยท่านผู้ชมจะเห็นไหมอ่ะ ท่านผู้ชมมองเห็นไหม คือแบบ ดำเลยอ่ะสองตัวนี้อ่ะ ดูเดี๋ยว เห็นไหมตรงไหนใบไม้บังไหม เดี๋ยวเราดูนะ ดูสู้มากเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็สู้นะเดี๋ยวลองเอาอะไรดำๆมานั่นดูมันรอ ดูโคตรสู้อะครับดูดิ ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับผม สู้ทั้งสองตัวเลย ดู เดี๋ยววันไหนที่พาไปจับวันไหนที่ผมไปจับเดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานที่จับนะครับว่าเป็นแหล่งน้ำยังไง น่าจะเหมือนกันนั่นแหละ แต่คือแบบโคตรสู้อ่ะ มีหลายคู่มากเลยครับมีหลายตัวมากเลยก็ตัวที่เพาะอยู่ด้านหลังผมนะครับที่เพาะอยู่ในตู้ด้วยครับ เดี๋ยวตัวที่เพาะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูคลิปหน้านะครับ ดูสองตัวนี้โคตรไอ้นั้นอ่ะ เดี๋ยวเราพอกันแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวทรงแล้วเดี๋ยวปากมันจะฉีก <laughs> โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม คลิปแรกของผมครับ คลิปแรกของช่องนี้เลย เกี่ยวกับปลากัดนะครับ โอ้ยยังสู้กันไม่หยุดเลย ถ้ามีอะไรมากั้นนี่ก็คือแบบสู้อะ สู้มากเลยสองตัวนี้ โคตรสู้เลย ดู โอ้โห โอเคนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวจะพามาดูนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ